การล้มแต่ละครั้งในกีฬาสเก็ตน้ำแข็งคือ everyday routine ของนักสเก็ต แต่ว่าจากนั้นเทมก็ได้เรียนรู้ว่าถ้าเทมจะได้เป้าหมายเทม เทมห้ามท้อ สู้ต่อไปเพื่อจะได้เป้าหมายเทมได้ค่ะ
หนูคิดว่าการเรียนก็ส่วนหนึ่งกีฬาก็ส่วนหนึ่งแบบกีฬานี้ถ้าแบบหนูไปถึงจุดมุ่งหมายของหนูอ่ะหนูว่าหนูแบบอาจจะทำให้เพื่อประเทศชาติก็ได้ค่ะ
ถึงแม้ว่าจะฝึกซ้อมหนัก ทำให้ชีวิตช่วงวัยรุ่นหนูหายไป แต่หนูก็ได้รู้จักเพื่อนใหม่ๆ โลกใบใหม่จากกีฬาฟิกเกอร์สเก็ตค่ะ
เราไม่มีทางรู้เลยค่ะว่าความสำเร็จจะมาเมื่อไหร่ สิ่งที่ทำได้คือไขว่คว้าและอย่าหยุดทำ
การที่เราได้เป็นนักกีฬาทีมชาติมันทำให้เราได้มีโอกาสได้ไปแข่งหลาย ๆ ที่แล้วทำให้ปั๊มได้เห็นว่าปั๊มยังห่างไกลกับนักกีฬาที่เขายังเป็นชั้นนำของโลกอยู่